ณ กาลเวลาที่โบราณนานมาแล้ว มีตำนานของพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่ เชื่อว่าสุพรรณราชซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์ครึ่งนกอินทรีอันทรงพลังสุพรรณราชมีปีกใหญ่ที่สามารถปกคลุมท้องฟ้าทั้งมวลได้เพียงแค่กระพือ สายตาของเขาแหลมคมเปรียบดังมีดคมกริบ มีร่างกายที่แผ่รัศมีเป็นสีทองเปล่งประกายเหนือกว่าสิ่งใด ในสมัยนั้น โลกมนุษย์และโลกของเหล่าเทพเชื่อมต่อกันด้วยวิญญาณแห่งพลังธรรมชาติ ซึ่งควบคุมการเกิดฝน พายุ กาลลมที่พัดแรง ตลอดจนป้องกันภัยพิบัติให้แก่โลกมนุษย์ หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุพรรณราชต้องคุ้มครองคือ รัตนจิตรา หินที่เปล่งแสงหลากสี ซึ่งเป็นแหล่งพลังสำคัญของจักรวาล หากตกไปอยู่ในมือที่ผิดก็อาจนำมาซึ่งหายนะ แต่ในคืนแห่งความมืดมิดครั้งหนึ่ง เหล่าพญานาคแห่งเมืองบาดาลได้วางแผนช่วงชิงรัตนจิตรา พวกเขาต้องการควบคุมพลังเพื่อให้ตัวเองครอบครองอำนาจสูงสุด สุพรรณราชเมื่อรู้ถึงแผนการจึงต้องเตรียมตัวต่อสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องมนุษย์และโลกแห่งเทพไว้ การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นบนท้องฟ้าที่มีเมฆมนดำทึบ พญานาคและสุพรรณราชต่อสู้กันอย่างดุเดือด ปีกของครุฑกระพือแรงจนเกิดลมพัดแรง พญานาคคายพิษเป็นสายลมที่ทำลายทุกสิ่งที่สัมผัส แต่สุพรรณราชก็ปกป้องด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์และความชำนาญในการบิน พวกเขาต่อสู้จนถึงยามรุ่งสาง ก่อนที่สุดท้ายสุพรรณราชสามารถเอาชนะพญานาคและปกป้องรัตนจิตราไว้ได้ สุพรรณราชกลายเป็นตำนานของความกล้าหาญและการเสียสละ เพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาติและคุ้มครองมนุษย์จนกระทั่งปัจจุบัน ในทุกครั้งที่มีพายุฟ้าแลบฟ้าร้อง ผู้คนจะเชื่อว่านั่นคือเสียงของพญาครุฑที่ยังคงปกป้องโลกจากเหล่าภัยร้าย หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดกลางฟากฟ้า พญาครุฑและพญานาคต่างก็ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันครั้งใหญ่ สุพรรณราชยังคงรักษาความตั้งมั่นในหน้าที่ปกป้องรัตนจิตรา ไม่ยอมให้พญานาคครอบครองพลังอันยิ่งใหญ่นี้ได้ พญานาคเลื้อยหนีเข้าสู่กลุ่มเมฆมน โดยหวังจะใช้ความมืดและสายฝนที่ตกหนักบดบังการโจมตีของเขา แต่สุพรรณราชที่มีสายตาแหลมคมพุ่งผ่านเมฆทะลุสายฝนไปอย่างแม่นยำ เขากระพือปีกสร้างสายลมพัดกระจายเงาและเมฆหมอกออกไป ทันใดนั้น พญานาคได้พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วหวังที่จะโจมตีสุดท้าย แต่สุพรรณราชหมุนตัวหลบในพริบตา แล้วสวนกลับด้วยกรงเล็บคมที่พุ่งตรงไปยังเกล็ดของพญานาค เสียงคำรามกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า พญานาคขดตัวด้วยความเจ็บปวด รู้สึกถึงพลังที่ล้นล้นของสุพรรณราช และตระหนักว่าไม่อาจเอาชนะได้ในตอนนี้ พญานาคจึงถอยกลับไปยังเมืองบาดาล สัญญาไว้ในใจว่าจะกลับมาอีกครั้งเมื่อพร้อม สุพรรณราชเฝ้ามองจนกระทั่งพญานาคหายลับไปในเมฆหมอก ก่อนจะหยุดพักบนยอดเขาสูง พร้อมกับรัตนจิตราที่ส่องแสงเปล่งประกายอยู่ในอุ้งมือของเขา เขารู้ดีว่าการปกป้องนี้ยังไม่สิ้นสุด และภาระนี้อาจจะต้องสืบทอดให้กับผู้พิทักษ์รุ่นต่อไป การต่อสู้ของพญาครุฑและพญานาคได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันอย่างยิ่งใหญ่ถึงความกล้าหาญและความเสียสละของสุพรรณราช ผู้ซึ่งยอมเสี่ยงทุกสิ่งเพื่อรักษาความสงบสุขของโลก หลังจากศึกครั้งใหญ่กับพญานาคสิ้นสุดลง สุพรรณราชได้ขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาอันสูงตระหง่าน ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเช้าที่เริ่มส่องผ่านเมฆมน เขาสำรวจรัตนจิตราในมือที่เปล่งประกายอย่างอ่อนโยน พลังของอัญมณีนี้ไม่ใช่แค่เป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบและสมดุลของจักรวาล สุพรรณราชเฝ้ารำลึกถึงคำสาบานของเขาในการปกป้องมนุษย์และเทพเจ้า ความรักที่เขามีต่อโลกเบื้องล่าง และเหล่าวิญญาณธรรมชาติที่ยังคงสิงสู่ในทุกต้นไม้และสายน้ำ มันทำให้เขารู้ว่า การต่อสู้ของเขายังไม่สิ้นสุด แม้จะสงบอยู่ในตอนนี้ แต่ในใจลึกๆ เขารู้ดีว่าภัยอันตรายจะกลับมาเสมอ สุพรรณราชตัดสินใจที่จะซ่อนรัตนจิตรานี้ในสถานที่ปลอดภัยบนยอดเขา เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเข้าถึงพลังนี้ได้อีก ต่อมา เขาใช้กรงเล็บอันแกร่งกล้าขุดพื้นหินและวางรัตนจิตราลงในหลุมลึก พร้อมปล่อยพลังของตนเองให้ปกป้องสถานที่นี้ไว้ตลอดกาล เมื่อวางแผนเสร็จสิ้น สุพรรณราชกางปีกยิ่งใหญ่ของเขาอีกครั้งและโผบินกลับสู่ฟากฟ้า ออกเดินทางสู่ดินแดนที่ไร้ขอบเขต สัญญาว่าจะคอยเฝ้าดูแลโลกจากเบื้องบนตลอดไป ตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ปกป้องรัตนจิตราและโลกใบนี้ ได้กลายเป็นตำนานเล่าขานผ่านกาลเวลา และยังคงอยู่ในจิตใจของผู้คนในฐานะสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการเสียสละ เมื่อสุพรรณราชวางรัตนจิตราลงในหลุมหินอย่างสงบ แสงสีทองเริ่มเปล่งประกายออกมาแผ่ไปรอบๆ บริเวณ เขารู้สึกได้ถึงพลังอันบริสุทธิ์ที่หลั่งไหลออกมาจากอัญมณี ราวกับว่ารัตนจิตราได้ผสานกับพลังแห่งธรรมชาติเข้าด้วยกัน สายลมที่พัดเบาๆ บนยอดเขาดูจะเป็นการแสดงความเคารพต่อการกระทำของสุพรรณราชที่ยอมเสียสละเพื่อปกป้องโลกนี้ ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็พลันสดใส รัศมีแสงอาทิตย์ยามเช้ากระทบกับปีกอันสง่างามของสุพรรณราช ทำให้เกิดเงาสะท้อนระยิบระยับที่เปล่งประกายไปทั่วบริเวณ ภูเขาและป่าไม้รอบข้างเหมือนจะหยุดนิ่งลงเพื่อสรรเสริญการกระทำของเขา สุพรรณราชก้าวถอยออกมาจากหลุมหินที่บัดนี้ได้กลายเป็นที่สถิตของรัตนจิตราตลอดกาล การละทิ้งความรู้สึกภาระหน้าที่ไว้เบื้องหลัง เขาโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง มุ่งหน้ากลับไปยังทิศทางที่ไร้จุดหมาย แต่ความสงบสุขที่แผ่กระจายจากยอดเขานั้นยังคงอยู่ จากนั้นเรื่องราวของพญาครุฑผู้เสียสละเพื่อปกป้องโลกได้ถูกเล่าขานในดินแดนแห่งนี้ ผู้คนที่มาเยือนภูเขาลูกนี้เชื่อว่าหากเงยหน้ามองฟ้าในยามเช้า พวกเขาอาจจะได้เห็นเงาของสุพรรณราชที่ยังคงบินเฝ้าระวังจากเบื้องบน ราวกับเป็นเครื่องหมายแห่งความกล้าหาญ ความเสียสละ และความสงบสุข